เอยสวัสดีครับสวัสดีที่นี่คือที่โรงละครใหญ่ ผมนำละครมา ผมนำก็ละครมา เฮฮาระตื่นตาตื่นใจมีละครสามเรื่อง สามรถนักแสดงทั้งหมดก็มากันมากมาย เชิญครับเชิญเชิญใครจะดูรีบเดินเข้ามาดูได้
เออ ได้ยินเสียงเชิญเชิญเชิญยายก็รีบเดินมาในทันใด
สวัสดีจ้าคุณยายจ๋าในเมื่อยายมาเชิญนั่งครับยายยายครับ ไหวไหมครับสุขภงสุขภาพพอจะไหวไหม
โอ้ยแย่จังเลยไอ้ทิศเอ้ย ยายไม่เคยค่อยสบายใจก็อายุมันเยอะขึ้นทุกปีทุกปีอายุปีนี้เยอะกว่าปีกาย ยิ่งแก่ยิ่งอายุเยอะยิ่งอายุยิ่งเยอะยิ่งแก่ใหญ่
ไม่อยากแก่มากก็ไม่ยากหรอกอย่างยายเนี่ยต้องออกกำลังกาย
อ๋อให้ยายเนี่ยออกกำลังกายคนออกกำลังกายกับคนกินเหล้าใครอายุยืนยาวกว่าใคร
อืม คนออกกำลังกายสิอายุยืนยาวส่วนคนกินเหล้านั่นจะตายไว
เมื่อก่อนยายก็คิดอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่คนออกกำลังกายอายุไม่ยาวสู้คนกินเหล้าก็ไม่ได้
ทำไมยายพูดแบบนั้นแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นก็ไปได้ยังไง
ก็คนกินเหล้าเมาแล้วขับรถยนต์แล้วมันก็มักจะขับไปชนคนออกกำลังกาย
คนออกกำลังกายอ๋อคนออกกำลังกายยายออกกำลังกายบ้างหรือเปล่า
เออ อ่า อุ้ยบางทีเช้าๆก็ออกกำลังกายจะไปออกกำลังกายกับยายหรือเปล่า
ผมจะไปกินเหล้าขับรถชนยาย
เออเอองั้นเอาเป็นว่า วันนี้นี่ที่นี่นะเขามีอะไรอ่ะ
อ๋อ ที่นี่เขามีละครนะจะดูก่อนไหมครับยาย
อุ้ยยายอยากดูจังเลยละครแต่ต้องขายของก่อนถึงจะดูได้
ยายขายอะไรหรือยายจ๋า
ยายก็ขายยาของยาย
แล้วไอ้ยาของยายละที่ยายว่า มันเป็นยาแก้อะไร
เป็นยาแก้เมื่อยแก้ปวดนี่ขนาดขวดก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ ถามหน่อยเถอะทุกท่านใครมีอาการแบบนี้ไหมนี่นั่งก็โอยลุกก็โอยนอนก็โอยไม่ไหวไม่ไหวไง
อาการแบบนี้ผมเป็นบ่อย
เอานี่ขวดละร้อยยายขายให้
โอ้ยถ้าจะมาขายให้
อ๋อ
นี่ขวดละร้อยเลยเหรอ
เออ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 นึกว่าช่วยยายช่วยซื้อยายายก่อนอยากจะดูละครแล้วเว้ยไอ้หลานชาย
อยากจะดูละครแล้วเลยครับยายอ่ะช่วยก็ได้อ่ะนี่ตัง
อืม อ๋อ
พร้อมหรือยังครับคุณยายเดี๋ยวละครเขาจะได้เริ่มเล่น
เดี๋ยวใครเคยเป็นแบบนี้ไหม
มีเหรอ
ปวดหัวเนี่ยครึ่งลูก
<laughs> ยายพูดไม่ถูกครึ่งซีกถึงจะใช่
อ่ะ เออเออเออปวดหัวเนี่ยไปครึ่งซีกปวดแล้วปวดอีกรักษาก็ไม่หาย
เขาเรียกไมเกรนผมเป็นบ่อย
เอาสามขวดร้อยนี่รักษาได้
โอ้ยถ้ารักษาได้อันนี้ขวดละร้อยอันนี้สามขวดร้อย
เนี่ย เอ้ยช่วยยายหน่อยยายอยากขายเออซื้อยายายก่อนไอ้หนูนี่อยากจะดูละครไวๆ
อยากดูละครไวๆช่วยซื้อก็ได้อ่ะนี่ตังพร้อมหรือยังครับคุณยายเดี๋ยวละครเขาจะได้เริ่มเล่น
เออ เดี๋ยวใครเคยเป็นแบบนี้ไหม
โอ้
สายตาเนี่ยฝ้าฟางมองของหนึ่งอย่างเป็นสองอย่างได้มองอะไรแล้วมันก็มัวมัวมองเห็นเม็ดถั่วเป็นเม็ดลำไย
โอ้
แบบนี้เรียกสายตาเสียเข้าห้องน้องเมียดันเป็นห้องแม่ยาย
อันนี้ผมก็เป็นบ่อย
เอาห้าขวดร้อยยายขายให้
โอ้ยไม่เอาแล้วผมไม่ซื้อ
เนี่ย โอ้ยถ้าเองไม่ซื้องั้นยายไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายายไปใครจะดูละคร
ก็ต้องซื้อยาก่อนจะดูให้
ต้องซื้อก่อนถึงจะดูให้
แอ
ก็ได้ก็ได้อ่ะนี่ตัง
เออ
พร้อมหรือยังครับคุณยายเดี๋ยวละครเขาจะได้เริ่มเล่น
เดี๋ยวใครเคยเป็นแบบนี้ไหม
โอ้ยไม่เป็นแล้วไม่มีใครเป็นนี่ละครเขาจะเล่นแล้วนะครับยายดูละครกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาเออว่ารำไร
อ๋อ อ๋อ
เออแต่ก่อนจะดูละคร
อะ
ถามยายก่อนจะได้ไหม
ไรลูก
ยาของยายไอ้ที่แน่ๆขวดไหนมันแก้โรคอะไร ขวดเหมือนกันทุกขวดอันไหนแก้ปวดอันไหนแก้โรคอะไร
โรคอะไรแก้ได้ทั้งนั้นตัวยาเหมือนกันทุกขวดไป
แต่ขายทำไมไม่เหมือนกัน
เอ้าอันนั้นมันเป็นวิธีขาย ขายอย่างนี้มาตลอด
แหมไม่น่าจะรอดมาถึงที่นี่ได้
เออเออเออเฮ้ยเอาละครเล่นได้หรือยัง
มันต้องเก็บสตังค่าดูก่อนยาย
โอ้ย ดูละครทำไมต้องเสียตังค์
เอาผมก็ยังเสียตังค์ซื้อยายาย
เออซื้อยายาค่าดูเท่าไหร่
อ๋อเจ็ดร้อย
โอ้ย
ทำไมมันน้อยไปหรือไงยาย
มันแพงไปโว้ยไอ้หนู
แต่ผมมีให้ดูตั้งสามเรื่องนะยาย
อ๋อสามเรื่องเนี่ยเจ็ดร้อย
ไงยังน้อยไปอีกหรือไงยายเออช่วยอุดหนุนละครผมหน่อย
สามเรื่องเจ็ดร้อยก็พอได้อ้าวพอไว้
พอได้ก็พอได้เออ
เฮ้ยยายมีแต่แบงค์พัน
ไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทอนให้
อ๋อ
เออเดี๋ยวผมจะทอนให้
อ่ะ
ยายให้แบงค์พันมา ก็ต้องหาตังค์ทอนให้
มา
ขอโทษครับยายผมไม่มีแบงค์ย่อยขอยืมสามร้อยก่อนจะได้ไหม
แล้ว นะ โอ้ ทำไมแกถึงไม่พกตังมา
ก็สตังค์ซื้อยาละไปหมดแล้วยาย
ซื้อยาอะไรทำไมนักหนารู้หรือไงว่ามันเป็นยาอะไร
อ้าว
บางทีอาจไม่ใช่ยาเอาน้ำประปาแล้วมากอกหลอกขาย
มันหลอกเราหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้ามันยังอยู่ขอให้มันตาย
โอ้ อย่าแช่งมันเลยเว้ยไอ้หนูคิดซะว่าเสียรู้แล้วก็จำไว้
เออเสียรู้ก็ให้จำไว้ งั้นก็เชิญชมละคร
เฮ้ยเดี๋ยวตังทอนกูยังไม่ได้
ขอโทษยายผมไม่มีแบงค์ย่อยขอยืมสามร้อยก่อนนะครับยาย
เออ เอ็งยืมยายยายให้ยืม
ผมจะไม่ลืมบุญคุณยายยายให้แบงค์พันค่าดูเจ็ดร้อยผมทอนสามร้อยให้คุณยาย เมื่อยายได้ตังทอนเชิญชมละครเอวกันได้ ละครเรื่องแรกเชิญดู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้หนูมึงใจเย็นๆไว้
ไม่
เดี๋ยว ยังงงข้าดู เดี๋ยวไอ้หนูมึงเอาคืนมาใหม่
โอ้ยยายจะงงอะไรกัน
กูก็งงแบงค์พันกับตังทอนไง เออตังทอนเดี๋ยวไหนลองเริ่มใหม่อีกที
เอาแบ่งพันมานี่เดี๋ยวอธิบายให้ค่าดูเท่าไหร่
เอาเจ็ดร้อย
แต่ผมไม่มีแบงค์ย่อยผมขอยืมยาย
เอาเอ็งยืมยายยายให้ยืม
เนี่ยอย่าลืมอย่าลืมยายต้องจำไว้ค่าดูเท่าไหร่
เอาเจ็ดร้อย
เอ้าผมก็ทอนสามร้อยให้คุณยาย
เออสบายใจแล้วเว้ยไอ้หนูกูไม่อยากเสียรู้ให้เสียเชิงยาย
อย่าเชิงยาย
ละครสามเรื่องเล่นเลยไอ้หนูเรื่องแรกอยากรู้จะเล่นเรื่องก็อะไรอ่ะ
ละครเรื่องแรกพร้อมแล้วเรื่องช้างเพื่อนแก้วเชิญชมได้
อืม
พระเอกออกแล้วผมชื่อไอ้แก้วน่าจะบอกให้ วันนี้ไอ้แก้วเดินทางไปหาไอ้ช้างเพื่อนชาย
เอ้ ยละครเรื่องแรกจบไปแล้วเรื่องช้างเพื่อนแก้วก็จบไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเว้ยไอ้หนูนี่กูอยากจะรู้มึงให้กูดูอะไรเนี่ย
ก็ดูละครเรื่องช้างเพื่อนแก้วมันก็จบไปแล้ว
แต่กูไม่เข้าใจ
โอ้ยทำไมถึงไม่เข้าใจพระเอกชื่ออะไร
ฮะ ชื่อไอ้แก้ว
นะแล้วไอ้แก้วแล้วมันไปไหน
เอ้า ไอ้แก้วไปหาไอ้ช้าง
เออแล้วไอ้ช้างน่ะมันเป็นใคร
เอ้าไอ้ช้างเพื่อนแก้ว
อ่ะมันก็จบไปแล้วช้างเพื่อนแก้วไง ดูเรื่องสองจะดีกว่าถ้าดูเรื่องต่อไปจะดีกว่า
เอออย่างนี้มันก็น่าจะดูเรื่องต่อไป
ถ้าดูเรื่องต่อไปนี่เรื่องที่สองเรื่องแก้วขนเหล็ก
เออ อุ้ยตั้งแต่เด็กเคยดูจำได้ เรื่องนี้มีผีน่ากลัวดูแล้วขนหัวแทบจะลุกไม่ไหวอะ
เออใช่ใช่เออใช่ใช่
เออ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 
เรื่องที่สองเรื่องแก้วขนเหล็กฉากแรกพระเอกออกมาได้
พระเอกออกแล้ว
เฮ้ยนั่นไอ้แก้วมันมาทำไม
ก็ไอ้แก้วมันเป็นพระเอกเรื่องแก้วขนเหล็กจะมาถามทำไม
ผมเป็นพระเอกชื่อไอ้แก้วลำบากมาแล้วตั้งแต่เยาว์วัยเจ้านายเขาใช้มาตั้งแต่เด็กให้แก้วขนเหล็กไปให้นาย
เอยจบไปแล้วเรื่องแก้วขนเหล็กจบตอนที่พระเอกขนเหล็กไป
เฮ้ย จบไปอีกแล้วหรือว่าไอ้หนู
ก็ไหนบอกเคยดูทำไมจำไม่ได้
เรื่องแก้วขนเหล็กกูเคยดูแต่อยากจะรู้ว่ามันจบยังไง
พระเอกชื่ออะไร
ชื่อไอ้แก้ว
เหล็กแล้วมันก็จบเรื่องแก้วขนเหล็กไป
โอ้โหละครมึง โคตรซึ้งและไอ้งามไส้
โอ้โหนี่อย่าเชียร์มากสิยายจ๋าอย่าเชียร์มากสิยายจ๋าดูเรื่องซ้ำดีกว่านะครับยาย
เดี๋ยวก่อนไอ้หนู นี่ถ้ากูไม่ดูนี่มึงจะคืนตังไหม
อยากให้ยายอายุยืนแต่ผมอยากให้ยายอายุยืนถ้าให้เอาตังคืนเดี๋ยวมาลืนตาย เรื่องสามเรื่องนี้รับรองว่าดีถูกใจยายเป็นเรื่องของหนุ่มผู้ตกอับ แสนอภัพนาอับอายเมียหายก็ตามหาเพื่อ
นี่มึงเล่นเองใช่ไหมเนี่ย
กำลังจะบรรยายเรื่องนี้เรื่องที่สามพร้อมยัง
ตะโกนเสียงดังนี่มึงถามใคร
อ๋อที่ตะโกนดังถามว่าพร้อมหรือยังครับคุณยาย
พร้อมแล้ว
เรื่องนี้จะเป็นเรื่องดังละครเรื่องนี้และเป็นเรื่องดังเรื่องแก้วลืมลังเชิญชมได้
พระเอกออกแล้วว่าผมชื่อไอ้แก้วน่าจะบอกใคร
เออรู้แล้วรู้รู้ไม่ต้องบอกกูกูจำมึงได้ นะกูจำมึงได้นี่เรื่องอะไร
แก้วลืมลัง
นั่นมันเอาลังมาด้วยใช่ไหม อืม อืมอืม
สลานารีวิถีคงคา โบราณว่าให้จำไว้ ฝนตกอย่าเชื่อดาวมีเมียสาวอย่าไว้ใจ เดี๋ยวจะช้ำใจเหมือนฉัน
ไอ้ที่ว่าอย่างงั้นเรื่องมันเป็นยังไง
ผมมีเมียอยู่หนึ่งคนแล้วผมก็โดนเมียทิ้งไป ไปตัวเปล่าเราไม่ว่าเอาตังในซองพระป่าติดตัวไป จะเข้าวัดหรือก็ไม่กล้ากูหลวงตาถามหาว่าซองพระป่าไปไหน
อื มอืมอืม
ถึงเมียหนีไปผมก็ไม่ว่าจะออกตามหาเมียที่หนีหาย อยู่ไหนเล่าน้องนาง
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยลังอย่าลืมเอาไป อืม อืมอืมอืม
ผมโชคร้ายจริงๆเจอแต่ผู้หญิงใจร้ายเชื่อไหมเรายายจ๋าผมเคยคิดฆ่าตัวตายจะโดดน้ำตายให้หมดเวรแต่ว่ายน้ำไม่เป็นกลัวจมน้ำตาย
โอ้ กลัวจมน้ำตาย
จะไปโดดเหวตายก็ไม่กล้ากลัวเดินผ่านป่างูกัดตาย
โอ้ งูกัดตาย
จะไปโดดตึกตายไม่ดีกว่ากลัวโดดลงมาหัวใจวายตาย
อ๋อหัวหัวใจวายตายอยากตายมากก็ไม่ยากไอ้หนูเดี๋ยวยายอย่างกูเนี่ยจะฆ่ามึงให้
งั้นไม่ตายแล้วยายจ๋าจะออกตามหาเมียก่อนนะยาย รีบเดินทาง
เฮ้ยเดี๋ยวลังเดี๋ยวก็ลืมจนได้ เออเออเออ
โธ่ชีวิตมันแสนลำบากมีแต่อุปสรรคกันอยู่ร่ำไป จะไปไหนแต่ละทีโถมีแต่คนล้างไว้
โถโถโถน่าสงสาร
นั่นนั่นให้ยังไม่เข้าใจ
อืม อืมฮะ
ชีวิตผมไม่เหลืออะไรสักอย่าง
มึงยังเหลือลังอีกหนึ่งใบ
ผู้หญิงหลายใจขอให้มันจบผู้หญิงหลายใจขอให้มันจบจบแล้วไม่ต้องพบ
ว่าจบไม่ได้ จบไม่ได้
อยากจะหนีไปให้ไกลตาแล้วก็หนีเข้าป่า
แต่ต้องเอาลังไป
นี่หรือน้ำใจเมียไม่น่าจะเขี่ยเราทิ้งไป
เราทิ้งไป มันเขี่ยเราเราก็เขี่ยมัน ยายนั้นเป็นกำลังใจให้
ผมเขี่ยมันไปแล้วมันก็เขี่ยมา
เอาถ้ามันเขี่ยมาเราก็เขี่ยไป
ผมลืมไม่ได้สักที
ดูสิมึงจะจบยังไง
ผมอยากจะจบแล้วก็หนีจาก
กูว่าจบยากมึงเชื่อยาย
มันทำชีวิตผมเละเทะอย่างนี้ต้องเตะมันทิ้งไปแล้วเราก็อยู่กันคนละทาง
เฮ้ยเดี๋ยวลังมึงต้องเอาไปอ่ะเอาเอาเว้ยเอาเฮ้ยนั่นไอ้แก้วไปไหน
ฮะ
หาทำไมอ่ะไอ้แก้วไปไหน
มันไปแล้วมั้ง
นั่นไงลืมลังซะจนได้
เอชา
เอชา
เอ